สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์กานธนิกา ชุณหะวัตนะคะ ดิฉันจะมาทำนายดวง 12 ราศีในปีพุทธศักราช 2559 นะคะ สำหรับตอนนี้นะคะจะทำนายดวงของราศีพฤษภค่ะ สำหรับราศีพฤษภนะคะ มีจุดเด่นของดวงชะตาตรงที่ดาวเสาร์นะคะ ได้โคจรมาเล็งลัคนาของท่าน แล้วก็ดาวพฤหัสบดีนะคะ ได้โคจรเป็น4กับลัคนาค่ะ เรามาดูกันว่าดวงชะตาของท่านนะคะ มีจุดเด่นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องการงานนะคะ ท่านมีแนวโน้มว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เป็นข่าวดีมากสำหรับท่านเลยนะคะ ท่านจะมีบริวารเข้ามาแล้วก็เป็นบริวารที่ดีมากด้วยนะคะ จะทำให้ท่านทำงานอย่างมีความสุขค่ะ สำหรับในเรื่องการเงินนะคะ เมื่อท่านมีงานดีๆเข้ามาได้เลื่อนตำแหน่ง ท่านก็จะได้ขึ้นเงินเดือน ท่านก็มีรายรับเข้ามามากขึ้น แล้วก็มีความสุขกับชีวิตโดยรวมมากเลยนะคะสำหรับในเรื่องความรักนะคะ การที่ท่านมีดาวเสาร์นะคะ โคจรมาเล็งลัคนาของท่านเนี่ยค่ะ จะทำให้ท่านเกิดความทุกข์เกี่ยวกับความรักใช่ไหมคะ เพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ จะทำให้ท่านเนี่ยมีปัญหากับคู่ครอง เพราะว่าคู่ครองของท่านเนี่ยโดนดาวเสาร์ทับก็จะมีความเครียดนะคะ แนะนำให้ท่านเนี่ยกับคู่ครองพากันไปทำบุญที่วัดนะคะ ถวายเทียนคู่นะคะ แล้วก็หมอนคู่ แล้วก็เวลาคุยกันเนี่ยควรจะใจเย็นๆนะคะ สำหรับคนที่โสดเนี่ยมีแนวโน้มว่า คนรักเก่าอะค่ะจะกลับมานะคะ หรือว่าไปชอบคนที่อายุมากหรือว่าคนที่สูงวัยนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพเนี่ยท่านอาจจะสุขภาพไม่ดีบ้าง เพราะว่าผลจากเรื่องความรักที่มีความเครียดอยู่นะคะ แนะนำให้ท่านปล่อยวางทำใจให้สบายนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ อย่าเครียดนะคะ แล้วปี 2559 เนี้ยจะเป็นปีที่ดีมากปีหนึ่งของท่านค่ะ